ชั้นป หก นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ในหน่วยที่หกนะคะ วิชาการงานอาชีพเรื่องงานธุรกิจนะคะ เรามาที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อใดกล่าวถึง บันทึกรายรับรายจ่ายได้ถูกต้อง หนึ่ง บันทึกรายรับรายจ่ายเป็นการบันทึกข้อมูลแสดงการใช้เงินที่ตรวจสอบได้ สอง บันทึกรายรับรายจ่ายเป็นการบันทึกข้อมูลการออมในระยะเวลาหนึ่ง สาม บันทึกรายรับรายจ่ายเป็นการบันทึกข้อมูลกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน สี่ บันทึกรายรับรายจ่ายเป็นการบันทึกประวัติส่วนตัว ต่อข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการบันทึกรายรับรายจ่าย หนึ่ง รายรับ สอง รายจ่าย สาม คงเหลือ สี่ ประเมินผล ต่อไปข้อที่สามค่ะ การบันทึกรายรับรายจ่ายบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ใดมากที่สุด หนึ่ง สังคมศาสนาและวัฒนธรรม สอง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม คณิตศาสตร์ สี่ ภาษาไทย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ถ้ามีเงินออมจำนวนหนึ่ง นักเรียนจะนำไปใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด หนึ่ง ซื้อของเล่นที่อยากได้ สอง ซื้อของขวัญให้เพื่อน สาม ซื้ออุปกรณ์การเรียน สี่ ให้เพื่อนยืม
คักๆล่ะ โอรสเจ้า
ต่อไปข้อที่ห้า หากสมุดเงินฝากหายต้องทำอย่างไร หนึ่ง ติดต่อธนาคารเพื่อขอทำสมุดใหม่ สอง ติดต่อธนาคารเพื่อถอนเงินออกทั้งหมด สาม หากจำเป็นต้องใช้ให้ไปติดต่อธนาคาร สี่ ปิดบัญชีทันทีเพื่อป้องกันความปลอดภัยของเงินฝาก ต่อ ข้อที่หก การจัดเก็บเอกสารทางเงินการเงินเป็นหน้าที่ของใคร หนึ่ง เพื่อนบ้าน สอง เพื่อนในชั้นเรียน สาม พ่อแม่หรือผู้ปกครอง สี่ สมาชิกทุกคนในครอบครัว ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เอกสารข้อใดควรทำลายเมื่อครบหนึ่งปี หนึ่ง พินัยกรรม สอง ใบเสร็จค่าโทรศัพท์ สาม ใบรับประกันสินค้า สี่ กรมธรรม์ประกันชีวิต ข้อที่แปด ข้อใดคือวิธีการจัดเก็บสมุดเงินฝากที่ถูกต้องนะคะ หนึ่ง ใส่ไว้ในแฟ้มเอกสาร สอง เก็บไว้หลังกรอบรูป สาม ใส่ซองพลาสติกใสเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า สี่ เก็บเข้าตู้เอกสารใส่กุญแจให้เรียบร้อย ต่อไปข้อที่เก้า ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารทางการเงิน หนึ่ง หลักฐานไม่สูญหาย สอง เกิดความเป็นระเบียบ สาม ช่วยเอกสารทางการเงินใหม่อยู่เสมอ สี่ เพื่อให้ทราบทรัพย์สินหนี้สินของครอบครัว ข้อสุดท้าย การทำบันทึกรายรับรายจ่ายมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ฝึกการบันทึกข้อมูลลงในตาราง สอง ช่วยในการวางแผนการใช้เงินได้ สาม ป้องกันการมีคนมาขอยืมเงิน สี่ ได้รับคำชื่นชมจากเพื่อน